สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้มืดแล้ว วันนี้บอกได้เลยว่าเฮียตอนแรก จะไม่ถ่ายคลิปนะ ดูดิฝนยังตกอยู่เลย เป็นวันที่ เปิดเทอมวันแรกแล้วฝนตกหนักมากบอกเลยว่าน้ำท่วมรถติดนะ และอีกอย่างคือวันนี้เฮียยุ่งทั้งวันเลย เพราะว่ามี สินค้าออกใหม่ มีลูกค้าเข้ามา มีพี่เสกมอมทะแดกมาคือเยอะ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 แล้วก็เนี่ยจะ2 ทุ่มแล้วเฮียเพิ่งว่างนะครับผมเพิ่งได้กินข้าวแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนจะป่วยนะ แบบ ผะอืดผะอมยังไงก็ไม่รู้นะฮะวันนี้กินกาแฟทั้งวันเลย เอางี้ดีกว่ามันมี ของมาส่งใหม่แล้วมีของออกวันนี้นะก็หลายอย่างเหมือนกัน แต่เป็นว่าเดี๋ยว เฮียขอเคลียร์อะไรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรออกใหม่แล้วมีของเก่าด้วยนะฮะแล้วมีตัวที่ตามล่าด้วยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นไงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few moments later.
อ้าวเรามาดูกันก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้เอามาถ่ายคลิปเล่นๆนะครับผมยังไม่ได้เก็บมันมี2กล่องนี้แล้วก็มี2กล่องอีก2กล่องนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูก่อนอันนี้เฮียต้องบอกก่อนเลยว่าไม่รู้มันคืออะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นให้น้องนะครับผมนะฮะอันนี้ถูกส่งมา จากคุณวีรพัฒน์ นะครับอ๋อใช่เลยนะครับผมเป็น นี่ครับ Freedom Version Bluebird นะครับผมนี่สวยงามเฮ้ยเขาแยกมาแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิห่อมาเป็นแบบนี้อันนี้คือให้น้องนะครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นบาบาทอสโหเป็น Master Grade เลย MG เลยนะครับผมนี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคุณวีรพัฒน์นะครับกราบขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะอันนี้เดี๋ยวต้อง เก็บดีๆนะครับผม Freedom เนี่ยดูดิมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ Freedom เนี่ยดูดิดู นี่ห่อมาอย่างดีแยกชิ้นนะครับผมเฮียก็คิดว่ามายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันเฮียก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวจะแยกชิ้น ก็คือส่งเป็นแบบนี้นะฮะให้น้องไปแกะเองแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นบาบาทอสนะครับผมมาเป็นแบบนี้เลยเฮ้ยแล้วก็มาพร้อมกับคู่มือแบบนี้เดี๋ยวจะใส่คู่กันไปแบบนี้นะครับผมก็ อาทิตย์นี้สักประมาณวันพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ยนะฮะจะแจก GUNPLA ให้น้อง3รางวัลนะครับผมค่อยๆแจกนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ หนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวไปดูอันนี้เป็นอะไรนะครับ ก็ส่งมาอีกท่านหนึ่งนะผู้ส่งกระดาษมันแปะ ปิดมานะครับผมก็เดี๋ยว ไปไล่ดูใน inbox อีกทีหนึ่งนะครับผมก็น่าจะเป็น GUNPLA ให้น้อง นะคิดว่า นะครับผมมาอัปเดตกัน นะครับผม โอ้เห็นแล้วแวบๆเป็นแฟ้มเป็นแฟ้ม นะครับผม นี่ครับผมนะฮะอันนี้ถ้าใครให้มา inbox บอกผมหน่อยทักมานิดนึงนะครับผมจะส่งเสื้อไปให้นะครับแล้วก็พี่คนเก่าๆด้วยก็จะเป็น ผมจะแพ็คไป เดี๋ยวจะแยกทีหลังนะครับผมก็จะมี SDW นะครับบูคงนะครับผมแล้วก็มี น่าจะเป็น เนี่ย เซเจียนเวเดบัสเตอร์กันดั้มนะครับผมแล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น ตระกูลเดียวกันนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็น SDW World Hero 3 กล่องเลยนะครับผมก็กราบขอบพระคุณมากเพราะว่าไอตัวแท็กตรงนี้มันปิดนะครับชื่อผู้ส่งนะฮะ ถ้าเกิดพี่ท่านใดคนไหน ส่งมานะครับผมก็ บอกนิดนึงครับผมทักผมมานิดนึงครับผมจะส่งของสมนาคุณไปให้หรือว่าเดี๋ยวผมจะลองแกะดูเดี๋ยวแป๊บนะ นี่ได้ละ ชื่อมันขาดอะ ชื่อมันขาดนะ เนี่ย คุณฮรัตฮิรัตนะฮะ กราบขอบพระคุณมากๆครับผมเดี๋ยวผมไปขอไล่แกะดูดีๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ GUNPLA ให้น้องนะครับไม่มีเวลาที่จะแกะนะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับผมแล้วก็เราดูต่อไปดีกว่าวันนี้มีแค่ไม่กี่อย่างนะครับผมอ่ะแป๊บหนึ่งเฮ้ เขาเรียกว่าถ่ายคลิปเดียวให้มันจบๆไปนะครับผมอันนี้นะฝ่าฝนมาเลยเมื่อกี้นี้นะครับผมเปียกๆเลยอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เฮียจะเอาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ งานเรซินนะฮะแต่คือว่า หาไม่ได้ไปเจอในแอปพลิเคชัน Shopee ราคากระโดดมากนะครับผมแล้วปรากฏว่ามีพี่ท่านหนึ่ง เขาแท็กมามีคนเขาขายเขาโละเว้ยโละแบบราคา ไอ้ตัวเนี้ย ราคามันจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะของมันไม่มีอยู่ที่ประมาณพันปลายๆนะครับผมแต่คือว่าอันเนี้ยเฮียซื้อมาในราคาพันต้นเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็คืออยากได้เพื่อที่จะเอาไปทำกับไอตัวงานเรซินที่เฮียเคยให้ดูในคลิปก่อนๆเนี้ยนะฮะมันก็จะเป็นตัวนะ GNX นะชื่อมันจะเรียกอีกแบบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเฮียไปหาข้อมูลมาให้นะครับผมอ่ะให้ดูเลยกล่องคมๆเลยเขาซื้อเก็บเว้ยแต่ปรากฏว่าเวลาเขาขายเราขายเนี่ยเขาขายในราคาที่เขาซื้อมานะดูดิ เฮ้ยน้ำหนักเยอะมากนะครับผมนี่หน้าตามันจะโง่ๆเหมือนที่เฮียเคยบอกไปนะตัว GNX เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้แต่มันก็สวยดีแต่คือว่าเอามาทำงานเรซินน่ะมันเท่ นะตัวมันโคตรเท่เลยนะฮะตัวนี้มี GN Drive อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมแต่เฮียคิดว่าเฮียอยากประกอบว่ะเพราะว่ามันดูแบบหน้าตามันดูเท่ดีนะดูหน้ากล่องก็ดูธรรมดานะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะ เฮ้ยมันมี part เป็นสีม่วงๆด้วย GN Drive ของมันแผงมันเยอะนะมันหนักเลยเนี่ยดูทุกคนดิแผงเยอะนะเนี่ยดูดิ นี่ มันมีสีเทาแบบนี้ นะฮะ GN Drive ก็มีมาให้นะฮะแต่เราก็อาจจะต้องซื้อ LED unit เห็นไหมซื้อ LED unit ใส่เองนะครับ GN Drive ตัวนี้ GNX 603T นะครับผมนี่ GN Drive Equipped Mobile Suit นะเฟี้ยวบอกได้เลยว่าตัวนี้เฟี้ยวเดี๋ยวจะรีวิวตัวธรรมดาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวส่งไปทำสีงานเรซินน่ะมันนานมันใช้เวลาเดือน2เดือนน่ะกว่าจะได้ดูกันก็เดี๋ยวเอาภาพก่อนทำกับหลังทำเอามาให้ดูว่าเป็นยังไงสำหรับตัวนี้นะบอกได้เลยว่า จับปูดนะตัวสุดท้ายวันนี้เลยนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าเฮียไม่อยากจะซื้อตัวนี้แต่ปรากฏว่ามัน reproduct มาวันนี้เว้ยร้านGUNPLAใกล้บ้านของคุณนะอาจจะมีมาเพราะทุกคนบอกว่ามันหาไม่ได้มันกลับมาแล้วในกล่องใหม่เลยนี่บันไดนัมโก้นะนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับผม ปี 2007 คิดดูดินะนี่GundamTurnA กล่องใหม่ โลโก้ฟ้านะสวยมากผมบอกได้เลยว่าอันนี้ราคาพันนิดๆแต่คือมันหาไม่ได้แล้วคือเฮียเคยรีวิวไปแล้วมันตั้งแต่ มันเป็นกล่องซีดไงแล้วคือมันเป็นพลาสติกแบบขุ่นๆอะไรเงี้ยแต่คือว่ามาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วลูกจ๋า Turn A ที่เฮียอยากได้ นะนี่เห็นไหม โคตรเฟี้ยว โคตรจ้าบนะก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เหมือนกับที่เฮียเคยรีวิวแต่คือว่านะครับก็ นะประมาณนี้นะครับก็ บอกได้เลยว่ามัน reproduct มาแล้วไปหากันได้ไปซื้อเก็บกันได้นะครับผม นะฮะราคาประมาณ 1,300 อะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่ร้านGUNPLAของคุณแล้วกันนะเฮียก็เอามาให้ทุกคนได้ดู reproduct นะจ๊ะนะอันนี้ไม่ได้ re นะอันนี้ของเก่าเก็บนะฮะก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูนะ เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะโอเคคลิปนี้ตอนแรกกะจะไม่ทำคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เฮียแบบเพลียๆเหนื่อยๆเหมือนจะป่วยนะครับผมก็ค่อยว่ากันพรุ่งนี้มีอะไรก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันนะครับผม ไปเลยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ ฝนตกหนัก รักษาเนื้อรักษาตัวกินยา ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ